สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็ วันนี้ จะมาเล่าข่าวนะคะ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องขอความเสียใจ
แสดงความเสียใจ
แสดงความเสียใจกับแฟนคลับพี่ลิซ่านะคะ เพราะว่าพี่ลิซ่าไม่ได้มาที่ไทยนะคะ เพราะว่าเขาติดธุระ เนื่องจากที่ไม่ได้มาเพราะว่าคิวพี่ลิซ่าเต็มนะคะ
ใช่ก็เลยมาไม่ได้ แต่วันนี้เราก็มีอีกข่าวหนึ่งก็เป็นข่าวจาก Facebook จากมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเขาได้ทำการเปลี่ยนชื่อเป็น Facebook กลายเป็น Meta ใช่บางคนอาจจะเคยเห็นบางคนอาจจะเห็นแล้ว ส่วนวันนี้เราจะมาบอกวิธีตั้งค่าภายใน15วันนี้เราจะต้องไปตั้งค่าใน Facebook เพื่อไม่ให้ Facebook เราโดนล็อกเดี๋ยวผมจะบอกวิธีตั้งค่าใน Facebook นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้ทุกคนเปิดหน้าจอแล้วก็เข้าไปที่ Facebook อย่างที่สอง ให้ทุกคนไปกดที่3ขีดซ้ายบน3ขีดซ้ายบน
ขวา
ซ้ายบนขวาบนดิ
ที่ขวาบน
ขวาบน ล่าง Messenger มันก็จะอยู่แบบนี้ เรามองไม่เห็นแฮะไม่เป็นไรหรอก ต่อไปให้ทุกคนเลื่อนไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวกดที่3ขีดแล้วเลื่อนลงล่าง ก็เนี่ยจะมี3ตัวข้างล่างนี้ การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวก็จะอยู่ข้างหน้า
ตรงนี้
ออกจากระบบ
ค่ะ
ข้างบนนี่ไม่ใช่ข้างหน้า แล้ว พอกดเสร็จก็กดเข้าไปที่การตั้งค่าเลยนะครับ
มันจะมีคำว่าการตั้งค่าค่ะ
ต่อไปกดไปที่ รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย คนเห็นไหม ผมก็มองไม่เห็น
เห็นแต่คือตัวอักษรมันกลับด้าน
ไม่เป็นไร อ๋อรีบกดกันไปแฮะ นี่ ต่อไปก็คือการพอเข้ามาหน้านี้แล้วให้ทุกคนกดไปที่
ตรวจสอบ
ตรวจสอบการตั้งค่าและรักษาความปลอดภัยที่สำคัญของคุณ อ่านหมดเลย อ่ะต่อไปทุกคนอยู่ในหน้านี้แล้วนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยทำทุกตัว3ตัวให้เป็นติ๊กถูกให้หมดเลย เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้อะไรเนี่ยเปิดการแจ้งเตือนโอเค กด
เอาหมด
กด กดกด อ๋ออันนี้เป็นการเปิดการแจ้งเตือนนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ โอเค
เรียบร้อย
ตอนนี้ของเรามันก็ขึ้นติ๊กถูกแล้ว2อันต่อไปเราก็ทำอีกอันหนึ่ง ใช่ ไอคอนอันวิดีโอมันบังแน่เลย อ่ะต่อไปอันนี้คือ รับการแจ้งเราจะการแจ้งเตือนรับ SF ไม่ใช่ดิ นั่นแหละ
มันตัวจริง
ยืนยันตัวแบบ2ชั้น2ขั้นตอน ก็คือเราจะยืนยันตัวคือแบบถ้าเราเข้า Facebook เราต้องมีการยืนยันตัวให้ SMS มันส่งมา ส่วน เราจะทำยังไงมี3ขั้นตอนเราจะทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนคิดว่ามันดูสะดวก เดี๋ยวเขามาฉกหมด ของผมได้เลือกนี่ เลือก ข้อความ SMS เพื่อให้เขาส่งรหัสยืนยันมา เราถึงจะเข้า Facebook ได้ กดไปที่ดำเนินการ ส่วนของผมก็ ใส่เบอร์นะครับใส่เบอร์ยืนยันอะไรให้เรียบร้อยเดี๋ยว พอเราใส่เบอร์เสร็จมันก็จะให้ส่ง SMS ผมไม่สามารถให้คนดูได้ มันหยุดปิดบันทึกก่อน ผมก็จะใส่เบอร์ ถูกแล้ว พอเราใส่เบอร์เสร็จเราก็กดยืนยัน ตอนนี้มันก็จะขึ้นอยู่ที่ป้อนรหัส6หลัก ก็รอ นี่ครับมันส่งมาแล้ว
อุ้ย
5 0 1 1 7 9ตอนนี้เราก็ทำเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับมันไอคอนบอกนี่
ดัง
ทำเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วใส่เบอร์โทรแล้วก็รอรหัส SMS มันส่งมา แล้วก็กดยืนแล้วก็ใส่รหัส SMS ยืนยัน ตอนนี้คือผมทำเสร็จเป็น3ขั้นตอนแล้วนะครับ โอเค อัดในโทรศัพท์แป๊บนึง วันนี้เราก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ทุกคนอย่าไปลืมทำด้วย เพราะเราไม่รู้ว่าถ้าเราลืมทำเราอาจจะ ใช่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เฟซบุ๊กก็จะ ล็อกยังไง
งั้นวันนี้เราก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนจากลาก็คืออย่าลืมใส่แมสล้างมือ แล้วก็เว้นระยะห่างด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ